สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว SIAM CHECK IN วันนี้ดาริ่งจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งร้านเปิดใหม่ แล้วก็ชิมอาหารจากเชฟมิชลินสตาร์ระดับโลกที่ ICONSIAM ค่ะ ที่พร้อมมอบประสบการณ์เหนือระดับในทุกด้าน ตอกย้ำการเป็น World Class Global Destination ที่สมบูรณ์แบบในฐานะแลนด์มาร์คระดับโลก ตอบโจทย์ตั้งแต่การช้อปปิ้ง ร้านอาหาร ความบันเทิง จนถึงการบริการแบบ Exclusive ในทุกมิติค่ะ จะมีร้านอะไรกันบ้าง ตามดาริ่งไปดูเลยค่ะ ดาริ่งอยากมาแนะนำเทรนด์สไตล์การแต่งตัวที่กำลังฮอตที่สุดในปีนี้ค่ะ คือการแต่งตัวแบบ casual confidence ค่ะดาริ่งเลยอยู่ที่ร้าน CC double O ชั้น สอง โซน A ที่ ICONSIAM กันค่ะ ร้านนะคะก็ได้ตกแต่งแบบใหม่นะคะ เป็น concept store ที่โปร่งมากขึ้น สว่างมากขึ้น แล้วก็มีความ cozy มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวดาริ่งจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเลือกชุดสไตล์ casual confidence ยังไงค่ะ ดาริ่งจะมา match ทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันค่ะ สไตล์ casual confidence แน่นอนว่าทุกคนต้องแต่งตามได้ค่ะ CC double O แบรนด์เสื้อผ้าสไตล์ casual ที่มีดีไซน์เรียบง่าย สะท้อนความเป็นตัวเอง และไลฟ์สไตล์ที่อิสระเสรี เป็นแบรนด์ที่มี identity ที่ชัดเจน โดยสินค้าทุกชิ้นจะผ่านการใส่ใจคุณภาพตั้งแต่ชนิดผ้า และการตัดเย็บที่มีคุณภาพ สามารถนำมา mix and match ได้อย่างลงตัวและสวมใส่ได้ทุกวัน มาเริ่มกันที่ลุคแรกนะคะ ชุดออกไป first date กับคนคุย ชุดนี้น่ารักมากๆ ใส่สบายมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบกันไหมกับลุคนี้ ชุดที่สองของเราเป็นแบบไปทำงาน Smart Casual แต่งได้ทุกวัน เปลี่ยนมาแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนว่ายังไงอะลุคสุดท้ายเป็นลุคเที่ยวสบายๆค่ะ โทนสีสันสดใส มีดอกไม้ลายน่ารักมากเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ทั้ง สาม ลุคแบบนี้ก็สามารถมาช็อปและอัปเดตเทรนด์แฟชั่นล่าสุดได้แล้วที่ CC double O ชั้น สอง ICONSIAM นะคะถ้าพูดถึงแบรนด์ Chato Studio นะคะ แน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักค่ะ ทั้งเซเลบทั้งเหล่าดาราหิ้วกันเพียบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยค่ะ ดีไซน์น่ารักมากๆเลย จะใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวก็น่ารักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้ข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ รุ่นพาริค่ะ มีหลายสีหลายทรงเลยนะคะ แถมยังจุของได้เยอะมากเลย ใบนี้น่ารักมาก ไม่เคยเห็นการรูดซิปแบบนี้มาก่อนเลยทุกคนดู เรียกว่ามีเอกลักษณ์มากเลยนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่ชอบแต่งตัว เป็นแบบ fashionista แต่ยังไปแบบออฟฟิศได้เนี่ยใบนี้เลยค่ะ ทุกคนเจอใบนี้ Fluffy Donut Pouch นะคะ น่ารักมากเลยรุ่น Limited Edition Collection นี้นะ ต้องห้อยกับ Heart Chime นี่ มีกระจกข้างในด้วย น่ารักอ่ะ รีบมากันเลยนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่น Limited แบบนี้ค่ะ ที่ Chato Studio ICONSIAM ชั้น สอง ค่ะ ช่วง Hot Item
แต่งหน้าหวานละมุนชวนฝันด้วย Dior Bust Item สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า กับเฉดสีใหม่ถูกใจคุณหนู Dior ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสวน La Cour Noire จนได้รังสรรค์เฉดสีพาสเทลอ่อนหวานมาอยู่ในลิปสีสวย อย่างเฉดสี Lilac และสี Rosewood ที่ทาแล้วสีชัดมอบความชุ่มชื้นติดทนนาน แล้วมาสดใสรับความซัมเมอร์ด้วย palette Eyeshadow สีสุดน่ารักที่พาสเทลพาสใจสุดๆ ปิดท้ายด้วยการแต่งแต้มพวงแก้มด้วย blush สีพีชอมชมพู ไอเทมที่สาวๆ ต้องมี วางขายแล้ววันนี้ที่สาขา ICONSIAM เท่านั้นนะคะ
จากรสชาติแห่ง iconic สู่สาขาใหม่ที่ ICONSIAM พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้ทุกคนริมรสค่ะ อาหารจานพิเศษจากเชฟมิชลินสตาร์ GORDON RAMSAY ค่ะ กับ Ramsay Bread Street Kitchen and Bar นั่นเอง สาขาใหม่ flagship แห่งแรกในไทย ICONSIAM ชั้น สาม นี่เองค่ะ
ช่วง Tasty Time
ใครเป็นแฟนคลับ GORDON RAMSAY เชฟมิชลินสตาร์ชื่อดังระดับโลก ที่เคยสร้างตำนานไว้กับเมนู Beef Wellington แห่งร้าน Bread Street Kitchen ทั่วโลก สามารถแวะเวียนมาอิ่มอร่อยกันได้ที่ Bread Street Kitchen and Bar ร้านอาหารพรีเมียม casual แห่งใหม่ที่ให้บริการในรูปแบบ all day dining โดยความพิเศษของสาขานี้ต้องยกให้วิวสวยๆ ของแม่น้ำเจ้าพระยาแบบเต็มสายตา ร่วมสัมผัสประสบการณ์อาหารและไลฟ์สไตล์เหนือระดับสำหรับการพบปะสังสรรค์ที่ไม่เหมือนใครที่ไหนแน่นอน ตอนนี้นะคะดาริ่งก็ได้รับเกียรตินะคะจาก Restaurant Manager ค่ะ คุณไมโลค่ะ จาก GORDON RAMSAY Bread Street Kitchen and Bar ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไมโล
สวัสดีครับคุณดาริง
ทางร้านนะคะดาริ่งเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสวยมาก ๆ เลยค่ะ อยากจะทราบว่าทำไม
ขอบคุณครับ
Bread Street Kitchen and Bar มาเปิด flagship ที่ ICONSIAM ที่นี่คะ
อันนี้เป็นสาขาที่ สองตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
flagship ในส่วนของที่
อืม
ICONSIAM เนื่องด้วยในส่วนของ location แล้วก็ในสถานที่ศักยภาพที่มีความใหญ่กว่า แล้วก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ก็เลยเป็นสถานที่ที่เราสามารถที่จะ offering ให้มีลูกค้ามีที่นั่งได้มากกว่า แล้วก็มีในสถานที่ที่มันโอ่โถง แล้วก็เหมาะสำหรับในส่วนที่จะเป็น Bread Street Kitchen ครับที่สาขา ICONSIAM
คอนเซปต์ของ flagship ที่นี่ค่ะเป็นยังไงคะ
ครับร้านเราจะเป็นในส่วนของ Premium Casual Dining
ค่ะ
เราเปิด Lunch แล้วก็ Dinner ก็อยากจะ อาบอกกับลูกค้าว่าเราไม่ใช่ fine dining แต่เราเซตตัวเองในส่วนของความเป็นพรีเมียมนะครับ
ค่ะ
เราถึงเลือกในส่วนของ flagship ที่ ICONSIAM
อืม
เพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถมาทานในส่วนของ lunch แล้วก็ดินเนอร์แล้วเปิด all day ครับ
เมนูพิเศษอะไรที่ special สำหรับสาขา flagship ที่ ICONSIAM เท่านั้นคะ
โอ้ ของทางร้านที่เป็น signature นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ จะเป็น Spicy Tuna Tartare ความละมุนในส่วนของตัว Avocado Puree ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Spicy Tuna Mix Crispy Wonton ตัวนี้ก็ทานด้วยกัน สาม layer นี่คืออร่อยมาก ๆ เลยครับ ตัวนี้ Fish and Chips นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปลา cod แล้วก็จะมากับ mushy pea ครับ แล้วก็tartar sauce ตัวนี้ก็คือนุ่ม แล้วก็มีความกรอบ สาม ตัวนะครับที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัว signature ที่มีแค่ในส่วนของร้าน Best Street Kitchen ที่ ICONSIAM ครับ BSK Poke Bowl ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆ
ค่ะ
หรือหนุ่มๆ ที่ชอบความเป็น healthy นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซูชิ rice นะครับ มากับ quinoa avocado puree seaweed salad ถัดออกไปนะครับ ก็จะเป็น Baby Chicken ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไก่จะย่างแล้วก็อบอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโยเกิร์ตมิ้นท์อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือจะขึ้นชื่อแล้วก็นุ่ม ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของมัสมั่น beef cheek ก็เราอยากจะมีความผสมผสานในส่วนของ western ก็จะเป็นตัวเนื้อ beef cheek นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวมัสมั่น
ค่ะ
curry paste ก็จะมีเป็น crispy kale ข้างบนครับ
แล้วเครื่องดื่มสองแก้วนี้ที่วางไว้นะคะ
Tropical Espresso นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Yuzu Sonic ครับ ขึ้นชื่อเลยของร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นม็อกเทล
นอกจากอาหารคาวนะคะ ของหวานก็ไม่แพ้กันเหมือนกันค่ะ
เป็น Sticky Toffee Pudding ครับ มากับ milk ice cream แล้วมีในส่วนของ
อืม
private room ด้วย เราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ในส่วนของ lunch นะครับ ไปจนถึงในส่วนของ last call สามทุ่มครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านอาหารแบบ casual dining แต่ upscale นะคะ อาหารคุณภาพดีแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ Bread Street Kitchen and Bar ค่ะ ที่ ICONSIAM ชั้น สาม เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านชาพรีเมียมอร่อยแบบไม่ซ้ำใคร และลิงแนะนำนี่เลยค่ะ ร้านชาใหม่ JIAN CHA ค่ะ JIAN CHA ในภาษาจีนนะคะ แปลว่าชาบนภูเขาค่ะ ตัว recommend คือตัวนี้เหรอคะ Camellia Milk Tea ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาตัวนี้ด้วยค่ะ Grape Tea Smoothie กับ Cream Cheese ค่ะ มาดู สอง เมนูนี้กันก่อนเลยนะคะ นี่เลยชาองุ่นปั่น top ด้วยครีมชีสค่ะ แล้วก็ Camellia Milk Tea top ด้วยวิปครีมกับถั่วพีแคน ระหว่างที่รออีกหนึ่งเมนูนะคะดาริ่งอดใจไม่ไหวดาริ่งลองชิมตัวชานมก่อนเลยดีกว่า เข้ากันมาก ๆ เลยนะคะ กินวิปครีมกับพีแคนเข้าไปบวกกับตัวชานมคาเมเลีย เรียกว่าเป็นเมนูใหม่ที่ดาริ่งประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ เรา move มาที่ชาผลไม้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เห็นเพื่อนๆกินลงโซเชียลกันเยอะมากๆดาริ่งก็เลยต้องลองนะคะ เป็นชาผลไม้ที่กินแล้วแบบมีความกลมกล่อมของครีมชีส แต่ก็ยังมีความสดชื่นขององุ่นอยู่นะคะ และนี่นะคะเมนูที่ สาม ของเราค่ะ Aphrodite Kiss ค่ะ ที่เป็น Special Menu ของช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ นี่แถมการ์ดหอมด้วยนะคะ จะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากกินชาอร่อยๆแบบดาริ่งเนี่ยมีตั้งหลายแบบนะคะ มีทั้งชาผลไม้ชานมหรือว่าตัว Special แบบนี้ ครบ สามร้อยห้าสิบ บาท และมีเมนู Aphrodite Kiss อยู่ใน สามร้อยห้าสิบ บาทนั้นนะคะ รับไปเลยนี่น้องกิฟติดผมค่ะ น่ารักมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่อยากกินชาผลไม้ที่ถูกต้องดาริ่งแนะนำเลยค่ะ JIAN CHA ที่ ICONSIAM ชั้น ห้า เท่านั้นค่ะ
และสำหรับใครที่มาช็อปที่ ICONSIAM มอบสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกวันสยาม เมื่อมียอดซื้อสินค้าภายใน ICONSIAM และสยามทาคาชิมายะ ครบตามที่กำหนดแลกรับของรางวัลทันทีค่ะ ส่วนของ ไอ ซี เอส ก็มีสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกวันสยามเช่นกันค่ะ เมื่อมียอดซื้อสินค้าภายใน ไอ ซี เอส ครบตามที่กำหนดก็สามารถแลกรับของรางวัลได้ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบตามมาช็อปกันด่วนๆ สำหรับวันนี้ดาริ่งและ SIAM CHECK IN ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ